ฟ้าจะเห็นไม่เห็น ไม่เห็นจะเป็นอะไร พื้นดินได้ยินบ้างไหม ไม่คิดอยากทวงถามในใจของเราย่อมรู้สิ่งใดที่เราได้ทำดีชั่วอยู่ที่ตัวของเรา อาจมีบางคนเคยถามทำดีไปเพื่ออะไร แต่ใครจะว่ายังไง ก็แล้วแต่ใจของเขา สิ่งใดที่เคยทำไว้ สุดท้ายก็เหมือนเป็นเงา เงาของใครของมัน จะก้าวต่อไปบนถนนสายความดี ถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ดีอย่างที่ฝัน บอกใจให้มันคง ซื่อตรงเหมือนดวงตะวันสักวัน ต้องได้ดี ฟ้าจะต้องมองเห็น ผืนดินจะต้องเป็นใจ ถ้าใจเราไม่หวั่นไหว ก้าวไปบนทางเส้นนี้คนจริงไม่ต้องกลัวฟ้า ฟ้าดินย่อมเห็นความดี ทำดีต้องได้ดีแน่นอน
The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining, shining, always shining, always shines with meditating mind. We're not turned away, but it might return.
We all come together with the weird spring of love is shining like bright star.
The sun is shining, shining by the power of hearts. The sun is shining, shining, always shining, always shines with a meditating mind. Our love is shining all over the Mother Earth. Though it is in the way of mountain, we are willing to go on with 2 feet and heart meditating, ignoring the noise. With
Imbued and inspired
loves in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling and real good friends and great friendship.
Growing hand in hand, together we work.
How tired we are, how tired we are.
Let's go out when the river father. We were burning late, but today, together, many hands make light work. Not so long, not so far away.
The golden goals are within reach.
Catch the gold together.
But for our venerable father, we will willingly continue together. Many hands make light work. Not so long, not so far away. The golden goals are within reach. Catch the goal together.
5, 4, 3, 2, 1, go.
ทิตาจิต เกษียณอายุราชการประจำปี 2563 ของร้อยตำรวจเอกบรรเจิด ภูปาง รองสารวัตรงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรตาดโตน ประวัติการศึกษา จบมศ.5 ที่สกลราชวิทยานุกูล จบปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ของมสธ.ประวัติครอบครัว ร้อยตำรวจเอกบรรเจิดภูปาง ได้แต่งงานกับนางคองสมุทรภูปาง มีบุตรธิดาด้วยกันอยู่2คน เป็นหญิง1คน และชาย1คน บุตรคนที่1ชื่อนางคณิษฐาแวงออฟวีเกน ได้แต่งงานกับสามีชาวฮอลแลนด์ บุตรชายคนที่2ชื่อสิบตำรวจโทจารุพัฒน์ภูปาง เป็นข้าราชการตำรวจประจำตชด.23 จังหวัดสกลนคร การทำงาน เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2522 เป็นนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ 9 โรงเรียนตำรวจภูธรภาค 4 บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2525 เป็นลูกแถวสภ.สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2531 ย้ายมาเป็นผู้บังคับหมู่สภ.แซงบาดาล จังหวัดกาฬสินธุ์ และเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2555 สอบเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร ดำรงตำแหน่งเป็นรองสวป.สภ.ตาดโตน และเมื่อปี 2558 ได้เปลี่ยนสายมาเป็นพนักงานสอบสวนสภ.ตาดโตน จวบจนเกษียณอายุราชการ ทั้งนี้ก็ได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนได้อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดมา ต่อไปขอท่านชมวิดีทัศน์นะคะ
ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้เฮ็ดหยังเหมือนสิ้นความ